I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
สวัสดี ครับพบกับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับวันนี้จะมา unbox กล่องนี้ก็คือ
But the only thing in life that has meaning
ผมได้สั่งตู้ลำโพง เปล่าจาก Shopee ครับในราคา
are the things you gotta work for, believe me.
เจ็ดร้อย บาทนะครับมาดูว่า
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
สภาพจะเป็นยังไงนะครับ หลัง แกะตอนนี้ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ
And damn,
ไอ้ที่ขนส่งเพิ่งมาส่งผมวันนี้เลยนะครับ
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly, unwillingly put in the fucking hours it takes to get some power.
ตู้นี้ก็คือผมจะมา ทำลำโพงบลูทูธนะครับ แต่ ว่าต้องการขนาดใหญ่หน่อยนะครับก็ตู้ประมาณนี้
Don't be fucking sour, take a cold shower, then scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
เลยครับแต่ว่าราคา เจ็ด ร้อย บาทมันจะอยู่ ในสภาพไหนครับ เดี๋ยวมาชม พร้อมๆกับผมเลยนะ ครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอเคหรือไม่ ครับภาพตัวอย่าง
I swear to God they all let me down.
ตามนั้นเลย
I always fought just to wear the crown.
อ่านั่น คือภาพตัวอย่าง มาดูตู้จริงครับว่าเป็นยังไงครับ จะ เหมือนตามในรูปหน้าร้านหรือไม่นะครับ
I'm pissed off at these fucking clowns
มา มาดู กันครับ
who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
อ่ะ มาดูกันใกล้ๆนะครับ มีรูตรงนี้ ความจริงมันมีรูอยู่แล้วครับ น่าจะเกิดจากการขนส่ง ผมเลยจิ้มเพิ่ม แล้วได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นที่ใส่ดอกลำโพงครับ จิ้มเข้าไปได้เลย สภาพกล่องที่แพ็คมาตามนี้ครับโอเคนะครับ ไอ้ที่ใบส่งหรือด้านใต้ อ่า ภาพข้างนอกโดยรวมนะครับ ไม่มีอะไรเข้าไปกระแทกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นไงครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย
Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down.
อ่า
I always fought
เช็คแบบนี้เลยแล้วกัน
at these fucking clowns who were all taught they deserve it now.
ป๊าบ อ้าว <laughs> ความจริงผมมาร์กไปนะครับว่าไม่ต้องเจาะ สงสัยเขาทำไว้แล้วครับ ไม่ได้สั่งแบบ pre-order อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้กัน โอเคครับอืม ลุ้นไปทีละส่วน ข้างหน้าครับ ไม่มีอะไรเสียหาย มุมตู้เรียบเนียนนะครับ ส่วนข้างในไม่ได้อัดกาว กาวตามขอบครับ ลมมันก็ยังรั่วได้ เดี๋ยวค่อยมาเสริม ย้ำนะครับ นี่คือราคา เจ็ดร้อย บาทอ่า ไม้ฝาข้างหลุดมาอย่างนี้เลย เพราะว่าเอาไว้หุ้มหนัง แล้วก็แปะเข้าไปครับ ให้เล่นโทนสีอีกสีหนึ่ง ก็โอเค ออกแบบมาโอเคครับ กับราคานี้
I feel nauseous, believe me.
น้ำหนักใช้ได้เหมือนกันครับ ยกออกมาจากกล่อง ก็ตู้ที่ผมได้นะครับ เห็นในเว็บที่รีวิวในที่เขามารีวิว ก็จะมีถลอกบ้างบุบบ้างครับ เออ ของผมโชคดีนะครับ ไม่มีรอยบุบเลย
The only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own.
โอ้งานค่อนข้างเนียนเนียนอยู่นะครับ
Accountability, they want the credibility.
โอเคครับ ก็มีคงมีประมาณนี้ครับ ก็พอใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับงานกับราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ
Work until you're prouder and fuck all the doubters. They're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking
ไม้ห้องตู้ซับจะแคบๆหน่อย
It's only worth it if you work for it. It's only worth
ช่องช่องตรงนี้ใหญ่มาก
I won't stop till they hear me now.
ไม่ได้ทำลิ้นมาให้ด้วย
I wear the crown.
โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนหุ้มผมอาจจะทำคลิปนะครับ แต่ผมจะไม่ได้อธิบายอะไรนะ เพราะว่าผมอ่าซื้อมาเพื่อมาฝึกหุ้มครับ ตู้นี้ตู้แรกเลยครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับ ว่าฝีมือที่ไม่เคยหุ้มตู้ลำโพงมาก่อน จะออกมาเป็นยังไงครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ก็คืองานที่ได้มาก็ถือว่าพอใจนะครับ แต่ผมติดนิดนึงนะครับ เพราะว่าหมายเหตุไปว่าไม่ต้องเจาะมาครับ เขาก็เจาะมาให้อืม ซึ่งผมไม่ได้ใช้แน่นอนเนี่ยต้องหาไม้ตัดไม้มาแปะอีกทีครับ เพื่อจะเจาะใส่เพจวอลลุ่มอีกทีนะครับ โอเคครับ โดยรวมจากงานครับพอใจนะครับ แต่ว่าพวกขอบรอยต่อไม้ครับต้องใช้กาวเขาไม่ได้อุดมาให้ แล้วก็ตรงซับเบสรูเนี่ยใหญ่ไปหน่อย มันจะเสียงต่ำมันจะไม่ได้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ งานวันนี้เดี๋ยวผมหุ้มตู้ ตู้นี้อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ครับ เพราะว่าเอามาฝึกหุ้มเฉยๆนะครับ เดี๋ยวหุ้มหนังสีดำน่าจะเป็นสีดำครับตู้นี้อาจจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าหุ้มหนังแล้วทำให้มันเสียก็เป็นได้ครับ ส่วนสำหรับวันนี้ครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ